กราบสวัสดีสวีดัตมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกับอาซอนิ้วทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้อาซอพามาเจอกันในเกม Speed Winner นะฮะ เออ อาซอมาพร้อมกับทุน สองร้อยสี่สิบหก บาทนะฮะ เออ เรามา สองร้อยสี่สิบหก บาท อาซอขออนุญาตเริ่มที่ bet หกบาทฮะ เออ ยังไงฮะ อุ้ย มาฮะ มาต่อทุนให้อาซอหน่อยนะพี่ Speed Winner อุ้ย มาฮะ มาแล้วฮะ ยี่สิบแปด บาท อุ้ย คูณหกฮะ เฮ้ย มาต่อทุนนะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาทฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวถึง ห้าร้อย นะ อาซอจะขออนุญาตไป bet สิบ บาทฮะ เออ มาต่อทุนให้หน่อยฮะ ยังไงฮะ มาต่อทุนให้หน่อยฮะพี่ Speed Winner อุ้ย ยังฮะ เฮ้ย มาฮะ อุ้ย มาฮะ เออ เอาดิ อุ้ย มาครับ เออ วายเข้าต่อ เออ คูณสองก็ยังดีฮะ อุ้ย สามสิบเจ็ด บาท เออ ถ้าถึง ห้าร้อย อาซอจะปรับ bet ไป bet สิบนะ เออ มาต่อทุนให้หน่อยฮะ มา มาต่อทุนให้หน่อยฮะ เอ้ย ดูดิ ดูดิ อุ้ย ขอบคุณครับ เฮ้ย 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 คูณห้ามาแล้วฮะ คูณห้ามาแล้วฮะทุกคน เอ้ย สามสิบเอ็ด บาท คูณห้าฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย ปาบเขาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาทฮะ ตามคำขอเลยฮะ เออ ได้ดั่งใจฮะ ขอไป bet สิบเลยฮะ อุ้ย มาฮะ ถ้าขึ้นหลักพันเมื่อไหร่นะ ปรับ bet ฮะ เออ มา อุ้ย ยังฮะ เออ อันนี้ครับ อุ้ย มาฮะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ขอ ขอสิบหมุนฮะ เออ เดี๋ยวหมดสิบหมุนนี้ถ้า ยังไงเดี๋ยวอาซอจะปรับ bet นะทุกคน ไม่รู้นะว่าจะปรับ bet เพิ่มหรือ bet ลดลงนะทุกคน เออ เป็นกำลังใจให้อาซอด้วยนะฮะ เออ ถุงมือมา อุ้ย มาฮะ เฮ้ย ถุงมือ อุ้ย วายเข้า เสร็จ เสร็จดิครับ ปาบเข้าให้ อุ้ย สองร้อยเจ็ดสิบสี่คูณห้าทุกคน เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทฮะ เออ เอาดิฮะ เออ อุ้ย ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยฮะ เอ้ย มา เหลืออีกสี่หมุนฮะ เออ มาแล้วฮะ เออ ไหลต่อเรื่อยๆฮะ เออ เอาดิครับ อุ้ย คูณยังไม่มาฮะ ตัวคูณมาจะปังมากทุกคน เอ้ย คูณมาเต็มคาราเบลเลยฮะ แต่ไม่แตกให้อาซอเลย ยังไงฮะ พี่สปีดวินเดอร์ เออ มาฮะ เออ มาฮะ อุ้ย ถุงมือมาฮะ เฮ้ย คูณสองมา อุ้ย คูณสองมา เออ คูณเข้าเพิ่มหรือเปล่า อุ้ย คูณเข้าเพิ่มหรือเปล่าฮะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย คูณสองเข้า เฮ้ย สามร้อยยี่สิบเจ็ดบาท คูณสองฮะ เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย หกห้าสี่ทุกคน หกร้อยห้าสิบสี่บาทนะ เออ เออ อุ้ย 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 คูณห้ามาแล้วฮะ เออ คูณห้ามาแล้วฮะ เฮ้ย คูณเพิ่มหรือเปล่า อุ้ย แปดคูณห้าฮะ สี่สิบฮะ เออ ขอลองไป bet ยี่สิบฮะ เออ ยังไงฮะ อุ้ย มาหรือเปล่า อุ้ย bet ยี่ก็มาทุกคน อุ้ย เอาดิ เฮ้ย ไข่ควงมา อุ้ย ไข่ควงมา เฮ้ย ไข่ควงมา อุ้ย คูณเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทคูณเจ็ดนะทุกคน เฮ้ย รางวัลก้อนโต อุ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทฮะ อุ้ย เอาเรื่องอะทุกคน เออ เดี๋ยวอาซอขอเล่น bet ยี่สิบให้ดูอีกสักห้าตานะ ขออีกสักห้าตานะ เดี๋ยวอาซอจะขอไปลอง bet น้อยดูนะ เออ อาซออยากรู้ว่า bet น้อยจะแตกให้เราหรือเปล่านะ เออ อุ้ย มาดิฮะ อุ้ย เจ็ดบาทก็ยังดีฮะ เออ อยากรู้ว่า bet น้อยจะแตกให้หรือเปล่าฮะ เออ เอาดิ อุ้ย ไหลมาฮะ เฮ้ย bet ยี่สิบเริ่มเงียบแล้วฮะ เออ ยังไงฮะ เริ่มเงียบแล้วนะ เออ ขออนุญาตเปิดเทอร์โบนะทุกคน เออ มาฮะ มา มาฮะ เออ มา เออ คูณมาแล้วฮะ คูณหกมาแล้วฮะ อุ้ย คูณหกมาแล้วฮะ เออ มาดิ เออ เอาดิฮะ เออ ไหลมา อุ้ย คูณสิบฮะ หนึ่งร้อยสามสิบคูณสิบ จังหวะนี้รางวัลก้อนโต อุ้ย ปาบเขาให้หนึ่งพันสามฮะ เออ อาซอขอร้องเล่น bet bet สองนะทุกคน เออ อาซออยากรู้ว่า ถ้าเราเล่น bet น้อยมันจะเข้าไหมฮะ เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ย ว่าไม่ได้ฮะ พี่สปีดวินเดอร์เขาเข้าทุก bet ฮะ อุ้ย จังหวะนี้ bet สองบาท รางวัลก้อนโต อุ้ย หนึ่งร้อยหกสิบสามบาทฮะ เฮ้ย พี่สปีดวินเดอร์เขาเข้าทุกทุก bet นะ อุ้ย เออ เอาดิ เข้าทุก bet ฮะ ว่าไม่ได้ฮะ เออ เอาดิ อุ้ย ไม่ว่าจะ bet น้อย bet เยอะก็เข้าทุกคนดูดิ เออ เอาดิฮะ อุ้ย มาฮะ เออ เมื่อกี้เราได้รางวัลก้อนโต bet สองบาทไปแล้วฮะ เออ มาฮะ เฮ้ย ยังไง อุ้ยเนี่ยดูดิ ไหลต่อเรื่อยๆฮะ คูณสามปาบเข้าให้หกบาทฮะ เออ ขออีกสามตาฮะ bet สอง เออ ไปเล่น อา อาซอเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะทุกคน เออ เล่นเป็นแนวทางฮะ อุ้ย bet สองบาท จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย สองร้อยยี่สิบสี่บาทฮะ จังหวะนี้อาซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันที่ หนึ่งหกแปด สล็อต วี ไอ พี นะไอ้เต้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาซอนะ บ๊ายบาย